อันนี้คือตาปลานะคะ คอลลาเจนแบบเต็มๆเลยค่ะ
โอ้ยอากาศร้อนมากเลยค่ะ วันนี้ก็ประมาณ สามสิบแปด องศาได้ค่ะ วันนี้จะไปตลาดปลาค่ะ ไปร้านปลาสดนะคะ ไปซื้อของทะเลสดๆกัน ไม่ได้ไปนานแล้ว จะไปกับซาโนซังกัน โอ้ยดู ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆไป บรรยากาศคือร้อนมาก ป้าแป๋วขอบอก พระอาทิตย์เปรี้ยง ไปไปกันค่ะ
どっち先に行く？
はい、お願いします。แล้วค่ะ
ร้านขายปลาสดนะคะ ก็จะมีอยู่สองร้านที่ป้าแป๋วไปประจำนะคะ มีอีกร้านร้านหนึ่งที่ไปกับโอจังกับร้านนี้นะคะ ข้างในก็เขาจะเปิดเพลงค่ะ ก็เลยต้องปิดเสียงแล้วก็พากเอานะคะ ไอ้นี่ก็เป็นพวกปลาย่าง โอ้ยไม่ใช่ปลาแห้งค่ะ ปลาตากแห้ง พวกซาชิมิ พวกอะไรต่างๆนี่ค่ะ เกี่ยวกับพวกปลาทั้งหลายค่ะ นี่เนื้อปลามาโงโร่เห็นไหมคะ ปลาทูน่าค่ะ นี่จะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะคะ ที่เขาแล่แล้วค่ะ ของสดก็มีเยอะค่ะ นี่ค่ะ มีหอยเห็นไหมคะ หอยนางรมนี่น่ากินมากเลย ป้าแป๋วว่าจะจัดหอยนางรมซะหน่อย เดี๋ยวรอยอดกฐินก่อนค่ะ ตัวละร้อยเก้าสิบสี่เยนนะคะ หอยนางรม น่ากิน นี่ปลาอายุเห็นไหมคะ โอ้โห แบบน่ากินมาก เอามาย่าง ปลาอายุนี่คือเราย่างไปแล้วนะคะ ทำคลิปย่างไปแล้ว อันนี้ปลาบุริ โอ้โห ตัวใหญ่มาก ตัวหนึ่งก็ สี่พันสองร้อยเก้าสิบแปด เยนนะคะ ปลาบุริตัวใหญ่ เราเอามาแล่ อันนี้ก็เป็นพวกทาโกะนะคะ ซาชิมิ ต่างๆ นานาก็มีหมึกด้วย หมึกซาชิมิเขาแล่แล้ว นี่ค่ะ พนักงานก็ โอ้ย พนักงานที่นี่นะคะ ป้าแป๋วขอบอกว่า น่ารัก น่ารักทุกคนเลย นี่ค่ะ มีปลาสดโน่น หัวปลามางูโร่ของเราอยู่ข้างใน ไอ้นี่เป็นหอยซาไซนะคะ ป้าแป๋วก็อยากกินเหมือนกัน ก็จัดมาเหมือนกันนะคะ ก็รอในคลิปต่อไปค่ะ นี่ซาชิมิที่เขาแล่แล้วนะคะ อันนี้เป็นซาชิมิปลาอายินะคะ อร่อยค่ะ ป้าแป๋วก็ชอบกิน นี่ค่ะ เราก็จัดมาหนึ่งหัวนะคะ หัวปลาทูน่า นี่เห็นไหมคะ เขาวางขายเนี่ย ไม่ได้มีบ่อยนะคะ นานๆจะมีทีหนึ่ง ไอ้นี่ปลาแซลมอนเห็นไหมคะ นี่ร้อยกรัมสี่ร้อยห้าสิบเยน โอ้ สี่ร้อยแปดสิบหกเยนนะคะ ร้อยกรัมเขาแล่แล้วค่ะ นี่ชิ้นใหญ่ๆค่ะ สดๆ น่ากินมาก นี่ป้าแป๋วก็จัดหัวปลามา แล้วก็ได้ซาชิมิปลาแซลมอนมาด้วยนะคะ แล้วก็ได้หมึกมาค่ะ เราก็จะทำเป็นคลิปต่อไปนะคะ ไปค่ะ เสร็จแล้วกลับบ้านกัน
สวัสดีค่ะทุกคนที่เราไปร้านปลามาเมื่อกี้นะคะป้าแป๋วไปได้ปลาหัวปลาทูน่าปลามางูโร่นะคะ อันนี้เป็นหัวปลามางูโร่นะคะ หรือว่าปลาทูน่าค่ะ เป็นครึ่งหนึ่งนะคะ เป็นครึ่งหนึ่งของหัวปลาค่ะ นี่เขาผ่ามาแล้วเป็นหัวปลาครึ่งหนึ่ง หลายคนนะคะก็คงจะรู้จักปลามางูโร่หรือว่าปลาทูน่าญี่ปุ่นนะคะ ส่วนไหนมันเยอะส่วนไหนมันไม่เยอะส่วนไหนที่แพงนะคะ ของปลามางูโร่หรือว่าปลาทูน่าญี่ปุ่นนี่นะคะป้าแป๋วก็มีคลิปนะคะ เข้าไปดูได้เลยค่ะ เขียนพิมพ์คำว่าปลามางูโร่ป้าแป๋วนะคะ ก็จะขึ้นนะคะ หัวปลาต้มซอสญี่ปุ่นนี่นะคะป้าแป๋วก็ทำคลิปมาแล้วนะคะ ก็มีคนขอเมนูนี้ป้าแป๋วมาเหมือนกันนะ แต่ป้าแป๋วไม่มีโอกาสจะทำจะทำช่วงนั้นโอจังก็ไม่สบายโอจังเข้าโรงพยาบาลมั่งโน่นนี่นั่นมั่งนะคะ ก็ไม่ได้ทำสักที แล้วตอนนี้เราก็สบโอกาสนะคะ ได้มาทำกันค่ะ ป้าแป๋ว รับรองว่าอร่อย นี่ค่ะป้าแป๋วเปิดให้ดูนี่เขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหม นี่ ตัวเขานะคะ โอจังเคยถ่ายรูปไว้ แต่เขาเป็นตัวที่เขาแช่แข็งมาจากเรือค่ะนี่รูปนี้ค่ะ โอจังถ่ายรูปไว้ ที่ร้านปลานี่ นะคะ ข้างในเขาก็จะมีนี่ ไปค่ะ เราไปต้มกัน เครื่องปรุงที่เราจะใส่นะคะ ก็มีขิงต้นหอม อันนี้เป็นหอมญี่ปุ่นนะคะ หอมใหญ่นี่ค่ะ เห็ดชิตาเกะหรือว่าเห็ดหอมสดค่ะ เป็นเห็ดหอมแห้งก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีสดค่ะ เราก็ผ่าหลังแบบนี้ค่ะ ขิงเราก็หั่นนะคะ น้ำตาล ดาชินะคะ อันนี้คือเป็นดาชิปลานะคะ เป็นผงปลาค่ะ สาเกสำหรับทำอาหารนะคะ มิรินค่ะ มิรินนี่ก็คือสาเกหวานนะคะ สำหรับทำอาหารประเภทพวกต้มตุ๋นอะไรพวกนี้ค่ะ จะอร่อย โชยุ ป้าแป๋วจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ มีหลายคนถามป้าแป๋วมาว่าอยากจะทำอาหารญี่ปุ่นที่เมืองไทยแล้วเครื่องปรุงต่างๆพวกนี้นะคะ พวกนี้ค่ะ พวกนี้นะคะ ที่เมืองไทยซื้อได้จากที่ไหนป้าแป๋วมีคนถามป้าแป๋วมานะคะ ตอนป้าแป๋วกลับเมืองไทยนะคะ ป้าแป๋วได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะ ว่าเครื่องปรุงอาหารญี่ปุ่นต่างๆพวกนี้นะคะ ซื้อได้จากที่ไหนค่ะ ป้าแป๋วมีคลิปนะคะคลิปวิดีโอทำไว้แล้วตอนป้าแป๋วกลับเมืองไทยค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ พิมพ์คำว่าเครื่องปรุงอาหารญี่ปุ่นที่เมืองไทยซื้อได้ที่ไหนนะคะ ป้าแป๋วก็จะขึ้นมาเลยคลิปค่ะ อยู่เมืองไทยก็ทำอาหารญี่ปุ่นได้ค่ะ ป้าแป๋วเป็นห่วงเป็นใยทุกคนกลับเมืองไทย ป้าแป๋วก็เลยไปทำคลิปซื้อเครื่องปรุงอาหารญี่ปุ่นที่เมืองไทยไว้ให้ทุกคนดูค่ะ เผื่อบางคนอยากจะทำอาหารญี่ปุ่นจะไปซื้อเครื่องปรุงอะไรพวกนี้ที่ไหนนะคะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยก็เลยทำคลิปทิ้งไว้นะคะนี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปล้างหัวปลา นี่ค่ะ เราก็ราดลงไปเลย อันนี้เราจะล้างความคาวของหัวปลาออกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปปรุงค่ะ ลวกความคาวของปลาออกแล้วนะคะ เราก็จะมาล้าง นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ พอเราล้างออกมานะคะ เมือกคาวของปลานี้ก็จะไม่มีแล้วค่ะ นี่ก็จะสะอาดสะอาดแบบนี้นะคะ การทำอาหารมันต้องใจเย็นๆค่ะ นี่นะคะ เราก็ล้างออกสะอาดแล้ว เราก็ตั้งหม้อเลยค่ะ มิริน ใส่ประมาณนี้ค่ะ สาเก ปริมาณเท่ากันนะคะ นี่ โชยุ หนึ่ง สอง สามนะคะ ดาชิ ประมาณนี้ค่ะ น้ำตาล ประมาณเต็มนี้ค่ะ เพราะว่าเขาจะออกรสชาติหวานหน่อยนะคะ หัวใหญ่นะคะ หม้อใหญ่ทุกอย่างก็ต้องใหญ่ตามค่ะ ลงไปเลยค่ะ โชงะหรือว่าขิงเราก็ใส่ไปเลยค่ะ
รสชาตินะคะต้องออกหวานนำค่ะ แล้วก็มีเค็มปลาแรมปลาแรมค่ะ คล้ายๆกับบ้านเราต้มเค็มปลาทูอะไรประมาณนั้นค่ะ ใครเคยกินมั่งคะ รสชาติจะออกแบบนั้นเลยค่ะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ เราก็ตามวัตถุดิบเราค่ะ วัตถุดิบมากเราก็ใส่เครื่องปรุงมาก วัตถุดิบน้อยเราก็ใส่เครื่องปรุงน้อยนะคะ เราจะเคี่ยวซอสนะคะ ให้เข้ากันก่อน ค่อยเอาปลาลงนะคะ เรายังไม่เอาลงตอนนี้นะคะ เคี่ยวซอสไปก่อนค่ะ ป้าแป๋วเคี่ยวซอสไปประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราจะเอาหัวปลาลงเลยค่ะ นี่ เราก็ต้มไปนะคะ เราก็มาเช็คดูว่าหัวปลาเปื่อยเคี่ยวไป ป้าแป๋วจะเคี่ยวไปประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เราก็มาชิมรสชาติดูค่ะ อืม ขาดโชยุค่ะ เราก็เติมโชยุไปนะคะ ประมาณนี้ เราก็ชิมดูค่ะ นี่ อู้ น่าอร่อย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราต้มมานะคะ เข้มข้นพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ อือหือ ดูน้ำซอส น้ำซอสนี่นะคะ คลุกข้าวนะ โอ้โห ป้าแป๋วขอบอกว่ามันโออิชิ มันอร่อยแบบสุดๆเลยเนี่ย นี่ค่ะ น้ำซุปเนี้ย เสร็จแล้วค่ะมามากินป้าแป๋วหิวข้าวค่ะเดี๋ยวเย็นนี้ป้าแป๋วจะไปซ้อมรำนะคะซ้อมรำบงโดรินะคะเป็นรำเทศกาลหน้าร้อนค่ะอิตาราคิมัส ป้าแป๋วมีข้าวสวยด้วยแล้วก็มีผักดองนะคะสเกโมโนะอันนี้เป็นซาโนซังดองมาให้นะคะไม่ได้ทำเองค่ะ ป้าแป๋วทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะป้าแป๋วถึงมากินพอไม่เย็นเราก็จะกินไม่ได้ค่ะมันร้อน อือหือ นี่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  ข้าวร้อน รสชาตินะคะป้าแป๋วขอบอกว่า มีหวานนำต้องหวานนำนะคะ อืมอร่อยมากคิดถึงโอจังเลย อืมอืมเห็ดชิตาเกะ ความยุ่ยของหนังปลานะคะ อืม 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 เห็ดชิตาเกะ ใส่ถุงมือค่ะคือเราจะลุย ใช้มือลุยเลยนะคะ ความยุ่ยเปื่อยนะคะ นี่ อร่อย โอ้ยชิ อันนี้คือตาปลานะคะ คอลลาเจนแบบเต็มๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อืม อร่อย นี่ อร่อยมาก ป้าแป๋วมีคลิปนะคะ ต้มตาปลามากุโร่นี้โดยเฉพาะเลยต้มตาปลาอย่างเดียวค่ะ มีคลิปค่ะ นี่ตรงนี้ค่ะ เข้าไปดูนะคะ อืม ค่ะ ตรงหนังเขาเนี่ย นี่ เนื้อ ดู กินไปกินมาก็เละแล้วนะคะ เนี่ย อือหือ ดูตรงนี้ ยุ่ย โคลลาเจนแบบเต็มๆเลยค่ะ อืม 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 เนี่ย ชิตาเกะ ดู ตรงนี้ค่ะ <laughs> ตรงคาง มาค่ะ มากินกับป้าแป๋ว โอเคค่ะ เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ